ผู้ที่ถูกเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาชีวิตรอดบางคนกล่าวว่าในสถานการณ์วิกฤตเมื่อคุณไม่มีน้ำ คุณสามารถปัสสาวะแล้วก็ดื่มน้ำสีเหลืองจากธรรมชาตินี้ได้ แต่ฟังให้ดี นี่เป็นข่าวลือที่ไม่เป็นจริง และก็อันตรายอย่างยิ่ง ไม่ใช่แค่สกปรกเท่านั้น แต่ยังไม่สามารถดับกระหายได้อีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นคุณจะพบผลตรงกันข้าม แล้วร่างกายก็ขาดน้ำเร็วขึ้นมาก อย่างที่รู้ น้ำปัสสาวะเป็นของเหลวขั้นตอนสุดท้ายที่ร่างกายกำจัดออก ไม่น่าแปลกใจที่น้ำสีเหลืองนี้จะเต็มไปด้วยของเสีย ซึ่งคุณไม่ควรนำกลับเข้าไปในร่างกายที่กำลังขาดน้ำของคุณโดยเด็ดขาด อย่างไรก็ตาม มันทำงานเหมือนน้ำ เมื่อคุณต้องการทำให้อุณหภูมิร่างกายเย็นลงเล็กน้อย แต่อย่าลังเลที่จะใช้น้ำสีเหลืองนี้ในการทำให้เสื้อผ้าเปียก ในกรณีที่คุณต้องการทำให้ร่างกายสดชื่นขึ้น ความเชื่อยอดนิยมอีกเรื่องเกี่ยวกับการเติมน้ำให้ร่างกายคือ การดูดหิน หากร่างกายขาดน้ำ ก็นะ แม้ว่าการดูดหินจะช่วยกระตุ้นการไหลของน้ำลายได้ แต่มันเป็นแค่เทคนิคการเอาตัวรอดแบบโบราณที่ผู้คนทั่วโลกเคยใช้กัน แต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถให้ความชุ่มชื่นได้ เนื่องจากคุณไม่สามารถดูดน้ำออกจากหิน ยิ่งไปกว่านั้นยังมีความเสี่ยงที่จะดูดหินเข้าไปโดยไม่ได้ตั้งใจ หากหินมีขนาดเล็ก และก็อาจจะทำให้หายใจไม่ออกได้ และสุดท้ายคุณไม่มีทางรู้เลยว่าหินก้อนนี้ผ่านอะไรมาบ้างก่อนที่คุณจะตัดสินใจดูดมันน่ะ คุณอาจเคยได้ยินมาว่ามอสขึ้นทางด้านทิศเหนือของต้นไม้ และคุณสามารถใช้ความรู้นี้ในการเดินป่าได้ คุณต้องผิดหวังแล้วล่ะ เพราะมันตรงข้ามกับความเชื่อที่ได้รับความนิยม และสิ่งที่มักปรากฏในการ์ตูนและหนัง มอสไม่ได้ขึ้นทางด้านทิศเหนือของต้นไม้เสมอไป การเติบโตของมอสขึ้นอยู่กับสายพันธุ์และสภาพอากาศในพื้นที่ มอสเติบโตได้ดีในพื้นที่ที่มีสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวย และไม่เกี่ยวอะไรกับทิศเหนือหรือทิศใต้ ดังนั้นอย่าพึ่งพากฎนี้มากเกินไป ผ้าห่มฉุกเฉินใช้งานได้จริง แม้มันจะเคลือบไมล่า มีลักษณะบางคล้ายถุงขยะ แต่ก็สามารถช่วยให้คุณอบอุ่นได้ จุดเด่นอยู่ที่การเคลือบอลูมิเนียม ซึ่งช่วยสะท้อนความร้อน ทำให้ผ้าห่มสะท้อนพลังงานอินฟราเรด และกักเก็บความร้อนไว้ได้ หากคุณช็อกหรือว่าอยู่ในที่หนาวโดยป้องกันไม่เพียงพอ ร่างกายจะสูญเสียความร้อนไปในอากาศ ส่งผลให้อุณหภูมิร่างกายลดลง ผ้าห่มฉุกเฉินช่วยป้องกันสิ่งนี้ได้ โดยการเก็บความชื้นไว้ในเสื้อผ้าของคุณ แล้วก็ลดการระเหย ซึ่งช่วยไม่ให้สูญเสียความร้อน ให้ใช้ผ้าบางที่คล้ายกระดาษฟอยล์นั้นห่อตัวคุณ แล้วคุณจะรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาก ข้อดีอีกอย่างคือ ผ้าห่มนี้มีขนาดกระทัดรัด แล้วก็ราคาไม่แพง ดังนั้นอย่าลืมพกไว้ในกระเป๋าเป้ก่อนออกเดินทางนะ หลายๆคนคิดว่าเวลาที่หลงทางข้างนอก พวกเขาควรต้องหาอาหารก่อน นั่นเป็นความเชื่อที่อันตราย ในสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นนี้ ควรให้ความสำคัญกับน้ำและที่พักมากกว่าอาหาร มีการศึกษาวิจัยแล้วว่า มนุษย์สามารถอยู่ได้นานถึง สอง เดือนโดยไม่ต้องกินอาหารเลย และอยู่ได้นาน แปดถึงยี่สิบเอ็ด วันโดยไม่กินอาหารและน้ำ แม้ว่าตัวเลขนี้จะแตกต่างกันไปตามปัจจัยส่วนบุคคลและสิ่งแวดล้อมก็ตาม ในสถานการณ์ที่ต้องเอาชีวิตรอด การหาน้ำและที่พึ่งพิงนั้นสำคัญกว่าการหาอาหารมาก ในสภาวะที่รุนแรง คุณอาจอยู่ได้เพียง สาม ชั่วโมง หากไม่มีที่พักที่เหมาะสม และ สาม วันโดยไม่มีน้ำ หากคุณมีน้ำและที่พัก โอกาสมีชีวิตรอดของคุณก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก น่าเสียดายที่ยังมีความเข้าใจผิดมากมายเกี่ยวกับการรักษาอาการอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ เช่นคำกล่าวที่ว่าการแช่น้ำร้อนสามารถรักษาอาการนี้ได้ ก็จริงอยู่ที่การทำให้ร่างกายอบอุ่นเป็นสิ่งสำคัญเมื่อต้องรับมือกับอาการอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ ซึ่งอุณหภูมิภายในร่างกายจะลดลงต่ำกว่า สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส แต่การแช่ตัวในอ่างน้ำร้อนอาจทำให้ผู้ป่วยมีอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรง และอาจทำให้เกิดอาการป่วยร้ายแรงอย่างหัวใจวายได้ ดังนั้นให้เอาขวดน้ำร้อนไว้ใต้รักแร้ของผู้ป่วย หรือใช้ประคบแบบแนบตัว หลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์ที่ให้ความร้อนสูง เพราะอาจเป็นอันตรายอย่างมากในสถานการณ์เช่นนี้ อีกหนึ่งความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำ คือคุณควรปล่อยให้ผู้ป่วยนอนหลับ ในความเป็นจริง สิ่งสำคัญคือต้องทำให้พวกเขาตื่นขณะที่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย อาการต่างๆ เช่น ตัวสั่น สับสน พูดไม่ชัด และเงอะงะ บ่งบอกถึงภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำอย่างรุนแรง และอาจเกิดอาการง่วงนอนตามมา การปล่อยให้ผู้ป่วยนอนหลับอาจเป็นอันตราย และอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดได้ ดังนั้นทำให้ตื่น และตรวจสอบให้แน่ใจว่าผู้ป่วยยังมีสติอยู่ ขณะที่คุณกำลังให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของพวกเขา แล้วการให้อาหารแก่ผู้ที่มีภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำล่ะ คุณอาจเคยได้ยินมาว่าไม่ควรให้พวกเขากินอะไรเด็ดขาด นั่นไม่เป็นความจริงสำหรับอาการนี้ที่มีความรุนแรงเล็กน้อยถึงปานกลาง การรักษาอาการนี้แตกต่างจากอาการช็อกโดยทั่วไป การให้อาหารแก่ผู้ที่มีอาการช็อกนั้นอันตราย เนื่องจากผู้ป่วยอาจอาเจียนและสำลักได้หากหมดสติ อย่างไรก็ตาม ในกรณีอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติระดับปานกลาง การกินอาหารแคลอรี่สูงในปริมาณน้อยและซ้ำๆนั้นมีประโยชน์ อาหารดังกล่าวจะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างความร้อน ช่วยให้ผู้ป่วยอาการนี้สามารถผลิตความร้อนในร่างกายได้อีกครั้ง เมื่อหลงทางในป่า คุณสามารถกินอะไรก็ได้ที่สัตว์กินได้ เดี๋ยวก่อนนะ นี่อาจเป็นหนึ่งในความเชื่อการเอาชีวิตรอดที่อันตรายที่สุด แม้ว่ามนุษย์จะมีความคล้ายคลึงทางชีวภาพกับสัตว์อื่นๆบ้าง แต่ก็มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญในเรื่องของความทนทานต่ออาหาร พืชบางชนิดที่ปลอดภัยสำหรับสัตว์ อาจเป็นอันตรายต่อมนุษย์ได้อย่างมาก ยกตัวอย่างเช่น นกกินผลเบอร์รี่หลายชนิด ซึ่งบางชนิดก็เป็นพิษต่อเรา แม้แต่กระรอกซึ่งปกติกินถั่ว ซึ่งมันปลอดภัยสำหรับมนุษย์ บางครั้งก็แทะเห็ดและถั่วที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบาย แค่เพราะสัตว์กินบางสิ่งได้ไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นคุณกินเข้าไปแล้วจะปลอดภัย มีความเชื่อกันว่าหากต้องการหาน้ำควรตามนกที่บินอยู่ แต่วิธีนี้เชื่อไม่ได้อย่างยิ่ง แม้นกน้ำบางชนิดไม่ค่อยบินไกลจากแหล่งน้ำ แต่หลายสายพันธุ์นั้นบินไปไกลเพื่อหาอาหาร ผู้คนเชื่อว่าห่านจะบินเข้าหาแหล่งน้ำในเวลาพลบค่ำ แต่ห่านเหล่านี้อาจกำลังมุ่งหน้าไปยังบริเวณที่โล่งเพื่อพักผ่อนในตอนกลางคืน มีความเชื่อว่าหากคุณสามารถเจาะไม้ด้วยเล็บมือได้ แสดงว่าไม้นั้นเหมาะสำหรับเอามาเสียดสีเพื่อจุดไฟ ความเชื่อนี้แพร่หลายพอสมควร แต่เชื่อถือไม่ได้เลย ไม้เนื้ออ่อนบางชนิดที่ผ่านการทดสอบด้วยเล็บมือได้นั้นไม่มีประสิทธิภาพ ในขณะที่ไม้เนื้อแน่นบางชนิดค่อนข้างดีสำหรับเสียดสีเพื่อจุดไฟ ความสำเร็จจากการทดสอบด้วยเล็บมือเป็นเรื่องบังเอิญ มันไม่ใช่วิธีการที่เชื่อถือได้ ดังนั้นหยุดทำลายเล็บที่น่าสงสารได้แล้ว ความเข้าใจผิดอีกเรื่องที่เกี่ยวกับการเสียดสีเพื่อจุดไฟคือ คุณควรใช้ไม้เนื้อแข็งเพื่อจุดไฟให้แรงที่สุด แม้ว่าไม้โอ๊กและไม้เนื้อแข็งชนิดอื่นๆ จะเหมาะใช้เป็นฟืน แต่ไม้เหล่านี้ไม่เหมาะเลยสำหรับการเสียดสีเพื่อจุดไฟ อุณหภูมิการติดไฟที่สูงและความหนาแน่นของไม้เนื้อแข็งทำให้ไม่เหมาะกับการเจาะหรือปั่นเพื่อจุดไฟ คุณสามารถใช้ไม้เนื้ออ่อนที่ไม่เป็นเนื้อยาง เช่น ไม้คอตตอนวูด เบสวูด ซีดาร์ และวิลโลว์ ซึ่งเหมาะสมกว่ามากสำหรับการเสียดสีเพื่อจุดไฟ ในสถานการณ์ฉุกเฉิน การกินเนื้อดิบและอาหารทะเลช่วยให้คุณเอาชีวิตรอดได้ แต่นั่นไม่เป็นความจริงทั้งหมด อย่างที่เห็นรายการเอาชีวิตรอดมักแสดงให้เห็นว่าผู้เอาชีวิตรอดกินของดิบทุกชนิด แต่ไม่ใช่วิธีการเอาชีวิตรอดที่ดีที่สุด เนื้อสัตว์ดิบอาจมีเชื้อโรคอย่างแบคทีเรีย ไวรัส และจุลินทรีย์อื่นๆ อาหารทะเลเหล่านี้อาจทำให้เกิดโรคร้ายแรงและวินิจฉัยได้ยากในมนุษย์ หลายคนกินซูชิแต่ก็ไม่พบปัญหาสุขภาพใดๆ นั่นเป็นเพราะอาหารทะเลดิบบางชนิดจากน้ำทะเลมีความปลอดภัย เนื่องจากเชื้อโรคที่อยู่ในอาหารทะเลไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ เพื่อลดความเสี่ยงต่อสุขภาพ ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าเนื้อสัตว์และอาหารทะเลได้รับการปรุงสุกอย่างเหมาะสมก่อนกิน การถูไม้สองอันเข้าด้วยกันไม่น่าทำให้เกิดไฟได้ แน่นอนการเสียดสีเป็นวิธีการที่ทำให้เกิดไฟได้จริง แต่เทคนิคการจุดไฟด้วยแรงเสียดทานต้องใช้ความอดทน การฝึกฝน และอาจต้องใช้โชคช่วยด้วย แม้ในหนังหรือรายการทีวีมันจะดูง่าย แต่อย่ามั่นใจมากเกินไป โดยคิดว่าคุณจะทำได้โดยไม่ต้องฝึกอย่างหนักในสถานการณ์ที่กดดัน หากคุณยังอยากลองทำอยู่ ให้เคลื่อนไหวด้วยความเร็วลดลง แทนที่จะใช้แรงมากเกินไป โอเค สมมุติว่าคุณไม่มีความอดทนพอที่จะจุดไฟด้วยแรงเสียดทาน แต่คุณมีไม้ขีดไฟ แต่มีช่วงหนึ่งที่ไม้ขีดไฟเปียก และตอนนี้แห้งแล้ว เยี่ยม เยี่ยมเหรอ <laughs> มันเป็นความเข้าใจผิดที่ว่าเมื่อไม้ขีดไฟแห้งอีกครั้งจะใช้งานได้ตามปกติน่ะ อย่างที่รู้กันดี สารเคมีที่ใช้ในไม้ขีดไฟนั้นไวต่อความชื้น ไม้ขีดไฟที่ปลอดภัยทั่วไปจะทำกล่องแบบที่มีพื้นผิวสำหรับจุดไฟมาด้วย ซึ่งทำจากวัสดุที่มีเนื้อหยาบ เช่นแก้วผงผสมฟอสฟอรัส หัวไม้ขีดไฟก็มีเนื้อหยาบ และทำจากกำมะถันและสารออกซิไดซ์ ความร้อนเล็กน้อยที่เกิดขึ้นเมื่อคุณจุดไม้ขีดไฟเกิดจากแรงเสียดทานของผงแก้วที่บดเข้าด้วยกัน มันทำให้ฟอสฟอรัสเปลี่ยนเป็นฟอสฟอรัสขาว แล้วเริ่มติดไฟ หัวไม้ขีดที่เปียกนะช่วงเวลาหนึ่งจะไม่ติดไฟ เพราะสมดุลทางเคมีภายในนั้นเสียไปแล้ว ดังนั้นหากคุณกำลังจะเดินทางไปที่ที่มีโอกาสเปียกน้ำ ให้ลงทุนซื้อไม้ขีดไฟกันน้ำ หรือเก็บไม้ขีดไฟไว้ในภาชนะกันน้ำ บางคนเชื่อว่ากองไฟขนาดใหญ่ทดแทนที่พักได้ แต่ในความเป็นจริง แม้แต่กองไฟที่จุดจากท่อนไม้ขนาดยักษ์ ก็ไม่สามารถเป็นข้ออ้างที่จะละเลยขั้นตอนการหาที่พักได้ ฝนอาจตกหนักและไฟก็จะดับลงในไม่ช้า นอกจากนี้การนอนกลางแจ้งไม่ใช่เรื่องดีเลย เพราะคุณอาจกลายเป็นมื้ออาหารแสนอร่อยให้สัตว์ป่าได้ ดังนั้นการใช้เวลาสร้างที่พักที่ช่วยปกป้องคุณจากสภาพอากาศและสัตว์ป่า จึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเสมอ มีความเชื่อที่ว่าเสื้อชั้นในสุดทุกประเภทมีประสิทธิภาพเท่ากัน น่าเสียดายที่มันไม่เป็นความจริง ตัวอย่างเช่น ผ้าฝ้ายอาจทำให้เกิดภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ หากคุณใช้ผ้าฝ้ายเป็นเสื้อชั้นในสุดเมื่ออากาศหนาวเย็น ผ้าชนิดนี้เหมาะสำหรับการสวมใส่ในบ้าน แต่จะดีกว่าหากใส่ตอนอากาศร้อนและแห้ง เมื่อผ้าฝ้ายเปียก คุณสมบัติในการเป็นฉนวนของผ้าก็จะหายไป ทันทีที่คุณเริ่มเหงื่อออก ความชื้นจะซึมเข้าไปในเส้นใยฝ้ายและเสื้อผ้าของคุณ จะเริ่มระบายความร้อนให้ร่างกายผ่านการนำความร้อน และจำไว้ว่าเส้นใยฝ้ายสามารถกักเก็บน้ำได้มากถึง ยี่สิบเจ็ด เท่าของน้ำหนักของมัน และจะกักเก็บของเหลวไว้ได้นานกว่าผ้าขนสัตว์ หรือผ้าสังเคราะห์ถึง แปด เท่า ดังนั้นกฎก็คือ ถ้าอากาศหนาวพอที่จะใส่ชุดวันซี่หรือจัมป์สูทที่ใส่หุ้มทั้งตัวได้แล้วก็แสดงว่าหนาวเกินไปสำหรับผ้าฝ้าย หนึ่งในความเชื่อเกี่ยวกับการเอาตัวรอดที่ได้รับความนิยมและอันตรายที่สุดที่ปรากฏในหนังและหนังสือก็คือการดูดพิษงู ในความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้ผลนะ แย่ไปกว่านั้นมันยังทำให้คนที่โดนงูกัดเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากขึ้นไปอีกจากการสร้างบาดแผลที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งเป็นบาดแผลที่มีน้ำลายมนุษย์ที่เป็นแหล่งสะสมแบคทีเรียอยู่ภายในนั่นเอง ให้ใช้ผ้าหรือผ้าพันแผลกดบริเวณแผลแล้วพยายามไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุด หลายคนอาจคิดว่า จี พี เอส ช่วยให้ไม่หลงทาง แน่นอนว่าคุณควรพก จี พี เอส ติดตัวไปด้วยเสมอเวลาเดินป่า ถ้าคุณมีนะนะ การพก จี พี เอส ติดตัวไว้จะช่วยให้คุณอุ่นใจ แต่ก็อย่าลืมว่าอุปกรณ์เหล่านี้ไม่ได้ช่วยให้ปลอดภัยเสมอไป คุณอาจจะทำอุปกรณ์หายหรือพัง หรือไม่ก็แบตเตอรี่หมด ดังนั้นคุณควรมีแผนที่และเข็มทิศ รวมถึงความรู้ในการใช้งานไว้เป็นแผนสำรอง เพราะสุดท้ายแล้ว การนำทางไม่ได้หมายความว่ารู้ว่าต้องไปทางไหนเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการรู้ว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนด้วย มีความเชื่อโดยทั่วไปว่าหากคุณติดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยหิมะและไม่มีน้ำดื่ม การดื่มหิมะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเติมน้ำให้ร่างกาย อย่างไรก็ตาม นี่เป็นความเข้าใจผิด และอาจทำให้ร่างกายขาดน้ำมากขึ้นได้ เพราะอะไรล่ะ เมื่อคุณกินหิมะ ร่างกายจะใช้พลังงานเพื่อละลายและทำให้หิมะอุ่นขึ้น ซึ่งทำให้คุณสูญเสียน้ำได้เร็วขึ้น นอกจากนี้การกินหิมะอาจทำให้เกิดภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ ซึ่งเป็นภาวะที่อันตรายอย่างยิ่งหากคุณอยู่คนเดียวในป่า หิมะยังอาจมีแบคทีเรียที่เป็นอันตราย ซึ่งอาจทำให้คุณป่วยได้ หากคุณไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการกินหิมะ ให้ละลายหิมะก่อนโดยใช้แหล่งความร้อนที่หาได้ นอกจากนี้ให้หลีกเลี่ยงหิมะที่ไม่สดและไม่ขาว ใช่แล้ว หลีกเลี่ยงหิมะประเภทนั้น หากคุณถูกความเย็นกัด ให้รีบจัดการกับมันให้เร็วที่สุด มันมีการเข้าใจผิดว่าคุณต้องประคบน้ำร้อนบริเวณที่โดนความเย็นกัด ในความเป็นจริงแล้ว การทำเช่นนี้อาจจะทำให้บาดแผลรุนแรงขึ้น ดังนั้น หากไม่สามารถไปพบแพทย์ได้ทันที ให้ถอดเสื้อผ้าเปียกๆออก แล้วจุ่มบริเวณที่ถูกความเย็นกัดลงในน้ำอุ่น ให้ป้องกันไม่ให้ส่วนที่โดนความเย็นกัดแข็งตัวอีกครั้ง และยกให้สูงขึ้นเพื่อลดอาการบวมใช้ผ้าพันแผลปิดตรงที่โดนความเย็นกัด หากเป็นนิ้วมือหรือนิ้วเท้า ให้พันแยกแต่ละนิ้ว แล้วสอดแผ่นสำลีไว้ระหว่างนิ้ว พวกมันไม่ควรสัมผัสกัน และจำไว้ว่าห้ามถูบริเวณที่ถูกความเย็นกัดโดยเด็ดขาด หากคุณหลงทางในป่า ให้ลองหาลำธารหรือลำห้วยเล็กๆ แล้วเดินตามมันไปจนบรรจบกับแม่น้ำสายใหญ่ มันอาจพาคุณไปเจอผู้คน อย่าเชื่อเรื่องเล่าที่ว่าน้ำสามารถดื่มได้อย่างปลอดภัยหากสัตว์ดื่มได้ควรทำให้น้ำสะอาดอยู่เสมอเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรง แม้แต่น้ำใสก็อาจมีจุลินทรีย์อันตรายปะปนอยู่ การดื่มน้ำเค็มในปริมาณเล็กน้อยมีความปลอดภัย นี่ก็ถือเป็นเรื่องเข้าใจผิดเช่นกัน มันอาจทำให้ร่างกายขาดน้ำได้เร็วกว่าการไม่ดื่มน้ำเลย ใช้น้ำเค็มเพื่อทำให้ร่างกายเย็นลงในอากาศร้อนได้ แต่ไม่ควรดื่มมัน คุณบังเอิญเจอถ้ำแห่งหนึ่งในขณะที่หลงอยู่ในป่า และดูเหมือนว่ามันจะเป็นที่พักที่เหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณมีไม้ขีดไฟ และหาไม้ในบริเวณใกล้ๆได้ แต่โปรดจำไว้ว่าคุณไม่ควรก่อไฟในถ้ำ ความร้อนอาจทำให้หินขยายตัวและอาจแตกออก ซึ่งอาจนำไปสู่หินถล่มหรือดินถล่มได้ ดังนั้นควรก่อไฟไว้ภายนอกถ้ำเพื่อความปลอดภัยและสร้างความอบอุ่น เมื่อคุณรู้ตัวว่าหลงทางระหว่างเดินป่า ให้หยุดเคลื่อนไหวทันที มันอาจขัดกับสัญชาตญาณ แต่การอยู่ที่เดิมและสร้างที่พักจะเพิ่มโอกาสให้คนที่มาช่วยเหลือเจอคุณ วิธีนี้ยังช่วยป้องกันไม่ให้คุณขาดน้ำอันเนื่องมาจากการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องด้วย คุณอาจเคยได้ยินมาว่าหากเจอฝูงผึ้งที่ไม่เป็นมิตร คุณควรกระโดดลงไปในน้ำ และเหล่าผึ้งน้อยจะปล่อยคุณไว้ตามลำพัง ปัญหาก็คือผึ้งมีความอดทนมาก พวกมันจะรอให้คุณโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ ดังนั้นให้วิ่งเป็นเส้นตรงให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ จนกว่าผึ้งจะยอมแพ้ หรือจะหาที่หลบภายในรถยนต์ บ้าน หรือห้องน้ำสาธารณะก็ได้ ต่อไปนี้เป็นเคล็ดลับการเอาตัวรอดที่เตรียมมาให้คุณ ต้องจำไว้ให้ดีเลยนะ คุณจะได้พร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินมากขึ้น เมื่อพบงู อย่าเข้าใกล้มันหรือพยายามไล่ให้มันหนีไป งูไวต่อแรงสั่นสะเทือน ดังนั้นการส่งเสียงโดยการตะโกน ตบมือหรือกระทืบเท้า สามารถทำให้งูหนีไปได้ หากเป็นไปได้ ให้ค่อยๆเดินหนีออกจากมัน หากคุณตกลงมาจากหน้าผา ให้พยายามทำให้การตกของคุณเป็นช่วงสั้นๆหลายช่วงเพื่อดูดซับแรงกระแทก การคว้าสิ่งของที่แข็งแรง เช่นพุ่มไม้หรือก้อนหิน จะช่วยให้คุณตกลงมาช้าลงและเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิต หากคุณตกลงไปในน้ำที่เย็นจัดจนเป็นน้ำแข็ง อย่าพยายามดึงตัวเองขึ้นมาโดยจับที่ขอบน้ำแข็งโดยตรง เพราะน้ำแข็งอาจจะแตก ให้เตะขาเพื่อวางตัวในแนวนอน จากนั้นขยับตัวไปมาคล้ายหนอนบนน้ำแข็ง เมื่ออยู่บนน้ำแข็งแล้ว ให้แผ่ตัวออกเพื่อกระจายน้ำหนัก และป้องกันไม่ให้น้ำแข็งแตกอีก หากคุณเห็นน้ำวนในทะเลให้ตั้งสติ ทำความเข้าใจทิศทางการหมุนของมัน ขยับไปทางด้านข้าง และใช้กระแสน้ำของมันเพื่อพาตัวคุณเองออกจากอันตราย หากคุณติดอยู่ ให้หายใจเข้าลึกๆ แล้วรอโอกาสว่ายหนี เมื่อน้ำวนเริ่มอ่อนกำลังลง หากติดอยู่ใต้เศษซากต่างๆระหว่างเกิดแผ่นดินไหว ควรปกป้องระบบทางเดินหายใจและรักษาปริมาณอากาศที่หายใจเอาไว้ ใช้เสื้อของคุณเป็นฮู้ชั่วคราว เพื่อป้องกันใบหน้าจากฝุ่นและเศษซากต่างๆในขณะที่คุณพยายามออกมา เมื่อติดอยู่ในทรายดูด ให้ชูศีรษะและแขนของคุณเหนือทราย ขยับขาช้าๆ เพื่อให้ทรายดูดเติมเต็มพื้นที่และสร้างพื้นที่ให้เคลื่อนไหวได้มากขึ้น นอนเอนหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่พื้นผิวของคุณ และเคลื่อนไหวเบาๆ เพื่อเอาตัวเองออกมา หากคุณไม่มีเชื้อไฟสำหรับก่อไฟแล้วก็ให้ใช้พวกจังฟู้ดอย่างมันฝรั่งทอดแทน มันสามารถใช้แทนใบไม้แห้งได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย เนื่องจากมีไขมันสูง นอกจากนี้คุณยังสามารถใช้เส้นสปาเกตตี้ได้ในกรณีที่จำเป็น